อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ จับพรานป่า ลักลอบล่าสัตว์สงวน ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่สอด เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2559 ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ ตก.8 แม่ละเมา หมู่ที่ 9 ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสุรศักดิ์ คำปาแก้ว รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ นำเจ้าหน้าที่ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ ตก.8 แม่ละเมา เจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามสายที่ 1 สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 ตาก เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ เจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้สายที่ 1 ตาก สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก ร่วมกันออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอด พื้นที่ป่าบ้านธงชัย หมู่ที่ 7 ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พบรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ Honda Wave 110i สีน้ำเงิน ผู้ขับชื่อ นายอภิรมย์ สาครอนุรักษ์ อายุ 31 ปี อยู่บ้านเลขที่ 12 หมู่ที่ 4 ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีลักษณะต้องสงสัย ด้านหน้ารถมีถุงปุ๋ยขนาดใหญ่ ผู้ขับมีอาการหวาดกลัว เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแสดงตัว เพื่อสอบถามและขอตรวจค้นกระสอบถุงปุ๋ย ภายในพบซากสัตว์ป่าสงวน เป็นหมีขอเพศผู้ น้ำหนัก 15 กิโลกรัม อายุประมาณ 2 ปี จำนวน 1 ตัว ถูกยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณลำคอ จำนวน 1 นัด ใกล้กันพบอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ พร้อมกระสุนปืนขนาด .22 ซุปเปอร์ จำนวน 6 นัด และมีดจำนวน 1 เล่ม จึงได้ทำการควบคุมตัวไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจภูธรพะวอ ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จากการสอบสวนสืบสวน นายอภิรมย์ได้ให้การว่า ตนมีอาชีพหาของป่าและจับกบขาย แต่ในวันนี้ไปเจอหมี จึงได้ยิงเพื่อนำไปเป็นอาหาร ส่วนหนึ่งจะนำไปขาย ยิงได้เมื่อกลางดึกวันที่ 9 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา ที่บริเวณป่าบ้านธงชัย ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่สอด ซึ่งในขณะที่ตนกำลังจะนำซากสัตว์ป่าสงวนกลับไปบ้าน ก็ได้มาพบกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ขณะกำลังออกลาดตระเวนปฏิบัติงานอยู่พอดี จึงถูกควบคุมตัวได้ในข้อหากระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า มาตรา 16 ฐาน ล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าสงวน หรือสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จำนวน 1 กระบอก จะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหา กับนายอภิรมย์ สาครอนุรักษ์ ตามพรบอาวุธต่อไป
ก็ชุดสายตรวจปราบปรามของอุทยานแห่งชาติน้ำตกผาเจริญ ได้ออกปฏิบัติงานตามปกติร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 8 ตก.8 แม่ละเมา แล้วก็สายตรวจของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 4 สาย 1 ออกตรวจปราบปรามบริเวณบ้านธงชัยล่างนะครับ พอดี กำลังเดินทางมาก็สวนกับ มอเตอร์ไซค์ก็ มีถุงกระสอบก็ ขอตรวจดูว่ามีอะไรก็พบว่าเป็นหมีขอนะครับหมีขอเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2535 นะครับ ห้ามผู้ใดมีไว้ครอบครองหรือล่านะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้จับตัวผู้ต้องหามาแล้วก็ จะดำเนินคดี ส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.พะว.ครับ